สีกากอล์ฟ กรรโชกทรัพย์ แบล็กเมล์ ร่วมฟอกเงินครบพบ 385 ล้านหมุนเวียนเหลือแค่ 8,000 ตอนนี้พอได้ยินชื่อ สีกากอล์ฟ ที่ไรใจชาวพุทธถึงกับหล่นวูบแม้พระแท้ยังมีมากมายในแผ่นดิน แต่เจอข่าวในช่วงนี้เข้าไปศรัทธาก็สั่นคลอนแทบทรุดโดยในตอนนี้มีพระที่เชื่อมโยงกับเธอได้ลาสิกขาไปแล้วทั้งหมด 9 รูปจาก 13 รูปที่มีเส้นเงินเกี่ยวพันและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสพเมถุนและเชื่อว่ายังไม่น่าจะหยุดเพียงเท่านี้เพราะมีความเป็นไปได้สูงว่าจะยังมีพระอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกมาแสดงตัวออกมาเท่านั้น ยิ่งจากการขยายผลจากกรณีพระเทพวชิรปามกบที่ปัจจุบันเป็นทิดอาจกับสีกากอล์ฟกระทั่งนำมาสู่การจับกุมสีกากอล์ฟจับกุมนางสาววิลาวัลย์เอ็มสวัสดิ์อายุ 35 ปีตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบม.147 ร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินรับของโจรยิ่งอึ้งกันทั้งบาง ฟังจากปากของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.เปิดเบื้องหลังความแสบของสีกากอล์ฟว่าทิดอาจอดีตพระระดับเจ้าคุณเคยมีความสัมพันธ์กับสีกาคนนี้ในช่วงกลางปี 2567 ก่อนจะห่างกันไปเพราะฝ่ายหญิงขอค่าเลี้ยงดูลูกแบบมัดมือชกสูงถึง 7.2 ล้านบาทตกเดือนละ 30,000 บาทยาว 20 ปีเต็ม ทิดอาจจ่ายไม่ไหวก็เลยถอยห่างแต่ฝ่ายหญิงไม่ถอยง่ายๆแถมจากการขุดลึกยังพบเส้นทางการเงินของเธอพัวพันกับวัดอีกหลายแห่งโดยเฉพาะวัดชูจิตที่มีการโอนเงินจากเจ้าอาวาสเข้าบัญชีส่วนตัวแล้วจ่ายให้สีกาแบบอ่อนต่อโลก หลักฐานทางดิจิทัลที่ฟ้องกันจะ พลตำรวจเอกกิตรัตน์ พันเพชร ทั้งมือถือโน้ตบุ๊กว่าสีกากอล์ฟมีพฤติกรรมทั้งแบล็กเมล์และกรรโชกทรัพย์จากพระหลายรูปมีคลิปมีแชท ที่สำคัญเจ้าหน้าที่พบว่าสีกากอล์ฟมีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า 385 ล้านบาทใน 3 ปีแต่วันนี้เหลือติดบัญชีแค่ 8,000 บาทหลังจากถอนไปใช้จ่ายและฟาดหมดไปกับเว็บพนันออนไลน์ที่มือหนักไม่เบาบางตาเล่นสูงสุดถึง 500,000 บาท ฟังว่าเรื่องนี้ผบ.ตำรวจพลตำรวจเอก กิตรัตน์พันเพชรได้กำชับและสั่งการให้ดำเนินการกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้ต้องหาหรือพระสงฆ์โดยให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว บิ๊กต่ายยืนยันว่าต้องเช็คบิลทุกกลุ่มไม่เว้นแม้แต่ผ้าเหลืองจะเป็นพระหรือใครถ้าผิดก็ต้องรับกรรมไม่มีข้อยกเว้นไม่มีอภิสิทธิ์ ตอนนี้ที่แน่ๆฝ่ายอดีตพระลาสิกขาแล้ว9รูปจาก13รูปที่เกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟรายนี้โดยแบ่งเป็น3กลุ่มคือพระที่มีสัมพันธ์เชิงชู้สาวและเสพเมถุนพระที่มีพฤติกรรมใกล้ชิดไม่เหมาะสมและพระที่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงอยู่ระหว่างการคัดกรอง เมื่อกระแสบาปกรรมเริ่มหมุนใครที่เคยคิดว่าเรื่องจะจบแค่สึกก็คงต้องคิดใหม่เพราะตอนนี้มีศูนย์บำรุงพระพุทธศาสนาเปิดรับเบาะแสจากประชาชนแบบลับๆพร้อมคัดแยกพระดีพระเสียอย่างเข้มข้นเพื่อคืนความศรัทธาให้วงการสงฆ์ งานนี้ไม่ใช่แค่สีกากอล์ฟที่ถูกลากเข้าสนามกรรมแต่พระที่เคยเดินผิดทางก็กำลังโดนไล่บี้กันเป็นแถววงในเขาว่ากงล้อกฎหมายเพิ่งเริ่มหมุนเท่านั้นใครเป็นใครจะรอดหรือจะร่วงโปรดติดตามตอนต่อไป